สวัสดีค่ะ หนูนางสาวสุชาดา หาญณรงค์ ชั้นม.5/9 เลขที่ 46 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนองาน past simple tense ย้อนหลังค่ะ โดยงานนี้นะคะเป็นงานที่หนูลาเมื่อคาบที่เพื่อนๆนำเสนองานนี้ไปค่ะโดยงานนี้นะคะ ในคาบคุณครูได้ให้เพื่อนๆจับกลุ่มทั้งหมด 4 กลุ่มค่ะ แล้วก็นำเสนอในคาบ หนูลาและก็เลยจะมานำเสนอย้อนหลังในวันนี้ค่ะสำหรับ past simple tense นะคะ มีโครงสร้างประโยคดังนี้ค่ะ ประโยคบอกเล่า subject บวกด้วย verb ช่องที่ 2 ค่ะ ประโยคปฏิเสธ subject บวกด้วย did not บวกด้วย verb ช่องที่ 1 ค่ะ และประโยคคำถาม did บวกด้วย subject บวกด้วย verb ช่องที่ 1 ค่ะ หลักของการใช้ past simple tense นะคะ ใช้กับเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตและจบลงแล้วค่ะ หรือใช้พูดถึงนิสัยหรือกิจวัตรที่เคยทำในอดีตและจบลงแล้วเช่นกันค่ะ ค่ะ ในส่วนของ conjunction ของ past simple tense นะคะ ก็จะประกอบด้วยดังนี้ค่ะ 1. As, while, when ใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขณะที่เกิดอีกเหตุการณ์หนึ่งอยู่ค่ะ เช่น While I was watching a horror movie, I hear a noise แปลว่า ขณะที่ฉันกำลังดูหนังสยองขวัญอยู่ ก็ได้ยินเสียงบางอย่างขึ้นค่ะ 2. ใช้กับกิจกรรมที่เกิดขึ้นพร้อมกันค่ะ เช่น When I was working, my brother was sitting on the beach. แปลว่า ขณะที่ฉันกำลังงานอยู่ my brother ก็กำลังนั่งลงบนชายหาดค่ะ 2. When ใช้กับเหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์สั้นๆ ที่เกิดขึ้นระหว่างเหตุการณ์ที่กำลังต่อเนื่องกันค่ะ เช่น I was watching a horror movie when I hear a noise outside. แปลว่า ขณะที่ฉันกำลังดูหนังสยองขวัญอยู่นั้น ฉันก็ได้ยินเสียงบางอย่างจากข้างนอกค่ะ และใช้กับเหตุการณ์สั้นๆ ที่เกิดก่อนเหตุการณ์สั้นๆ อีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะ เช่น When he crossed the finish line, everybody cheered. แปลว่า ขณะที่เขากำลังจะถึงเส้นชัยนะคะ ทุกคนก็cheer up เขาค่ะ 3. Before, after. Before นะคะ ใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนค่ะ เช่น Before we left, I filled up with petrol. และ after นะคะ ก็ใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังค่ะ เช่น After I fill up with petrol, we left. ค่ะ 3. As soon as ใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดหลังจากนั้นทันทีค่ะ เช่น It started raining as soon as he went gone outside. แปลว่า ฝนตกลงมาทันทีที่เขาออกจากบ้านค่ะ และสุดท้ายนะคะ by the time ใช้เหมือนกับ before เลยค่ะ เช่น The robber had run away by the time the police came ค่ะ